สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้ครับณัฐก็มีรถไถมือสองนะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับทั้ง2คันทั้ง2รายการนะครับก็จะเป็นรถ3สูบด้วยกันทั้งคู่นะครับตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถตระกูล B นะครับ B2420 นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับก็จะเป็นรุ่น L นะครับ L3208 นะครับซึ่งรถทั้ง2คันนี้นะครับก็งานนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับแต่เราก็สามารถใช้นะครับในงานในไร่ในนาในสวนได้ ซึ่งเป็นรถนะครับที่ราคาไม่สูงนะครับไม่สูงมากแล้วก็เกษตรกรของเรานะครับจับต้องได้นะครับซึ่งจะเป็น B24 และก็ L3208 นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับหรือสั่งจองออนไลน์ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ0918611191ครับ0918611191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่0633130447ครับ0633130447นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นทางไปวาริชภูมินะครับอำเภอวังสามหมอนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรนัดนะครับเข้ามาทดสอบนะครับระบบได้นะครับก็เน้นย้ำนะครับว่าให้โทรนัดก่อนนะครับโทรนัดเผื่อบางท่านนะครับเป็น เขาเรียกว่าขาเลาะนะครับเลาะมานะครับดูคลิปแล้วก็ออกมาเลยนะครับโดยที่ไม่ได้โทรหานะครับบางทีรถติดจองออนไลน์ไปแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวท่านจะเสียค่าน้ำมันฟรีนะครับก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับ มาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น B2420 นะครับ24แรงม้านะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับในปี54นะครับปี54นะครับราคาของคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับเล่มพร้อมกับเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้จะได้นะครับเป็นใบมีดไดดีน่านะครับด้านหลังก็จะได้เป็นผาน5นะครับตาช้างนะครับ ผานใบ20นะครับเต็มนะครับ สุดท้ายนะครับสวยนะครับตัวนี้สามารถปั่น PTO ได้นะครับซึ่งรอบ PTO ของตัวนี้นะครับจะมี ที่รอบ540แล้วก็รอบ960นะครับทั้ง2รอบนะครับตัวนี้จะเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลังนะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นรถ2เพลานะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น B24 นะครับพวงมาลัยนะครับเขาจะเป็นแบบ power นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับการทำงานน้อยนะครับ766ชั่วโมงนะครับ พวกแผ่นหลังคาต่างๆนะครับไม่แตกนะครับ accessory สวยนะครับองค์ประกอบสวยเลยครับโดยรวมนะครับคือรถมือ2นะครับถ้าคุณจะหารถ 100% นะครับคุณต้องออกรถใหม่ที่ศูนย์นะครับรถมือ2ก็ต้องมีตำหนิบ้างก็ยางนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ ในตัวรถก็ประเมินได้อยู่ที่ประมาณสัก 70% นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตัวนี้ยางสวยนะครับมือกล้องแพนกล้องมาดูทางฝั่งนี้ก็ได้ครับ นะครับตัวนี้เป็นรถรุ่น B นะครับเป็นรถ3สูบนะครับ2เพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็สามารถนะครับลงไร่ได้ลงนาได้นะครับ มาดูนะครับการทำงานนะครับของตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบายครับเกียร์ก็จะไม่มีกระปุกเกียร์อยู่ตรงนี้ครับมันมาเข้าที่ข้างตัวนะครับ ก็ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ ครับใบมีดนะครับใบมีดแน่นนะครับนะครับขึ้นลงปกตินะครับ ครับทีนี้ก็จะรีวิวการทำงานนะครับ ฐานเข้าลึกดีเลยครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับตัวนี้นะครับเล็กพริกขี้หนูนะครับ แรงดีเลยครับตัวนี้นะครับโฟวินทำงานปกตินะครับ ดันดินได้เต็มใบเลยครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้นะครับ ไฮดรอลิกแจ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับรถมาเดิมๆนะครับยังไม่ทันอะไรนะครับ ยังไม่ทันล้างล้างแล้วครับตัวนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ปรับสภาพนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับลูกหมากก็มีหลวมนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหางไม่กระตุกนะครับดูโฟวินนะครับ ดูโฟวินนะครับอ่ะผมปั่นรอบ960นะครับตัวนี้โฟวินทำงานปกติเลยครับ เครื่องยนต์นะครับ ร้อนครับ <laughs> นะ ร้อนครับวาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับตัวนี้ ดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นะครับต้องดูที่ ไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับไม้วัดน้ำมันเครื่องน่าจะอยู่ทาง ด้านซ้ายนะครับเราจะดึงให้ดูว่า มีหลวมมีไอไหมนะครับ เห็นไหมครับไม้วัดน้ำมันเครื่อง ก็ฝาตัวนี้นะครับสามารถเปิดออกได้เลยครับนี่ครับ ระวังมันจะเด้งเพราะว่าเสื้อสูบมันอยู่ล่าง นะครับไม่ไอนะครับ ไม่ไอนะครับไม่พ่นนะครับ เครื่องเดิมนะครับตัวนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่องสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ดับกุญแจก่อนแป๊บนึง สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถรุ่น B นะครับ B2420 นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถสวยนะครับตัวนี้ใช้งานน้อยด้วยนะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคา 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทจัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับเดี๋ยวไปชมตัวที่2นะครับกับ L3208 SP เดี๋ยวพามาชมตัวที่2นะครับกับ L3208 SP นะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัว special นะครับเป็นตัว8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับหรือว่าเป็นตัวท็อปนะครับของ32แรงม้านะครับซึ่งเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นตัว SP นะครับระบบก็จะเป็นระบบเดียวกันเลยครับกับ3608 SP นะครับอะไหล่ก็ใช้ตัวเดียวกันเกือบทั้งหมดนะครับต่างกันที่เบอร์ยางนะครับส่วนขอบยางนะครับเท่ากันนะครับขอบยางเนี่ยขอบยางหน้า16ยางหลังขอบ24นะครับยางเท่ากันนะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์นะครับเป็นใบดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับผาน5ด้านท้ายนะครับ DH 225E Heavy Plus นะครับผานสวยเลยนะครับผาน5นะครับ ท้ายสวยครับตัวนี้นะครับท้ายสวยเดิมนะครับ รถยังไม่มีการปรับสีเก็บสภาพนะครับรถสวยเดิมๆนะครับตัวนี้ นะครับ เผาท้ายนะครับไม่เคยเปิดใช้นะครับดึงไม่ออกนะครับพวกหูช้างต่างๆนะครับเต็มนะครับ ใบผ่านนะครับเต็มทั้ง5ลูกนะครับ มาดูรอบๆคันนะครับให้มือกล้องแพนให้ดูรอบคันนะครับ สีสันสวยเดิมนะครับตัวนี้ขึ้นห้องโดยสารก็จะมีบันไดเหยียบนะครับชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,456 ชั่วโมงนะครับ 1,456 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับว่าชั่วโมงขึ้นปกตินะครับชั่วโมงแท้นะครับ นะครับ แผ่นหลังคานะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นหลังคาแบบ safety นะครับตัวนี้นะครับ four wheel ขับ4นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับคลัตช์เดิมนะครับคันนี้คลัตช์เดิมนะครับ ดูเกียร์หน้าครับ ใบมีดค่อนข้างที่จะเร็วนะครับคันนี้ หางครับ ปั๊มดีนะครับหางขึ้นลงปกตินะครับ เกียร์2 high นะครับ เหมือนเดิมนะครับ four wheel ขับ4ครับ เครื่องแน่นๆเลยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น32แรงม้านะครับ เกียร์เป็น shuttle นะครับข้างพวงมาลัยนะครับ ดู PTO นะครับปั่นท้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ลูกหมากนะครับตัวนี้นะครับมาดูลูกหมากหน้านะครับมีหลวมบ้างนะครับลูกหมากหน้านะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเก็บภายในราคา 285,000 นี่แหละครับปรับสภาพทำสีให้พร้อมนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับ ส่วนลูกปืนล้อแน่นนะครับลูกหมากเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติของรถมือสองนะครับอยู่แล้วนะครับทุกตัวนะครับต้องมาหลวมทั้งหมดนะครับเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่ารถ3 ปี 4 ปีนะครับลูกค้าเดิมไม่ได้ถ่ายออกนะครับมันก็เป็นเสน่ห์นะครับของรถมือสองอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือเราให้ลูกค้านะครับได้ชมนะครับรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับท่อนคลัตช์นะครับเดิม นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อนะครับอันนี้นะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับ ส่วนหน้าใบมีดนะครับตัวนี้นัดเปลี่ยนให้มาใหม่แล้วนะครับ ลูกปืนล้อข้างนี้ก็แน่นครับ ดึงเปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อย ร้อนอีกแล้วครับ นะครับน้ำปกตินะครับ ทีนี้มาดูด้านเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับดู mark เครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ โอเค คันนี้ลืมบอกนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนนะครับ ปี58ด้วยนะครับเป็นปีใหม่นะครับรถแค่ไม่กี่ปีเองนะครับรถจดทะเบียนปี58นะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้รถมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้นัดก็ปรับสีนะครับปรับสีทำสีให้เหมือนเดิมนะครับทั้ง B24 ก็ทำแค่สีคันล่างนะครับต่างๆให้นะครับปรับสภาพพร้อมใช้ให้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถทั้ง2คันนี้นะครับก็สามารถโทรนัดนะครับหรือเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับก่อนที่จะมานะครับขอให้โทรนัดก่อนนะครับบางท่านลูกค้าดูคลิปแล้วนะครับ ขับรถออกจากบ้านเลยพอมาถึงที่ร้านรถติดจองไปแล้วนะครับไม่ได้โทรนัดก่อนไม่ได้โทรบอกก่อนนะครับนัดพยายามจะเน้นทุกคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง หน้าขายรถนะครับเพราะว่าทุกท่านก็หารถเข้าไว้ทำนานะครับไม่ใช่คุณที่ติดตามผมแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าทั่ว ทั้งประเทศนะครับคือแล้วแต่ว่ามันจะไปเด้งขึ้นโทรศัพท์ใครนะครับก็มันเป็นการขายแบบออนไลน์นะครับการขายแบบออนไลน์นะครับหรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไต้หวันบรูไนนะครับหรือว่าอเมริกานะครับก็ติดตามกันนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับนัดก็ขอประทานอภัยนะครับมาไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดปุ่มติดตามนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือติดตามนะครับติดตามด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ